สวัสดี วันนี้ เราจะมารีวิวพาซิโอ นี่พาซิโอ ก็คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะ นี่ใครสนใจก็ ติดต่อเราได้ คือจะเป็นดีท็อกดีท็อกเนี้ยมันก็จะมี มีผงบุก มีสารสกัดจากสตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ บลูเบอรี่ แล้วก็จะมีเอนไซม์ใน สับปะรด มะละกอ อะไรประมาณนี้ คือช่วยในการ ช่วยในการดีท็อกออกดี เราควรที่ดีท็อกนะ เพราะว่าปกติของเราก็จะกินเนื้อย่าง กินแอลกอฮอล์ ดูดบุหรี่อะไรประมาณนี้ พยายามล้างลำไส้ให้มันสะอาดจะดีมาก นี่ ราคาก็มีติดอย่างนี้มีอย. ถ้าใครสนใจ สอบถามเราได้ ในกล่องนี้เราจะชง ชงนะจ๊ะ ชง ให้กินก่อนนอนทุกวัน จะดีมาก หรือว่า สองถึงสาม วันครั้งอย่างเงี้ยก็ได้นะ แกะกล่องใหม่เลยนะเนี่ย <laughs> ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีวิธีบอกนะ ว่า ฉีกซองแล้วก็เติมน้ำ ร้อยห้าสิบ เอ้ย ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบ แล้วก็ชงชง กินกับน้ำเย็นจะอร่อยมาก ก็นี่ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ มีห้าซองนะ เป็นอย่างนี้ น่ารักอ่ะ <laughs> โอเค ก็จะมีบอก อยากจะบอกว่ามันอร่อย อร่อยมากๆ เหมือนน้ำผลไม้ อร่อย เราเตรียมแก้วแต่ไม่มีที่ชงนะคะ ก็ บีมีที่ฉีกอยู่ ฉีกตรงนี้ คิด คิดว่าไม่มีที่ฉีกนะ แต่มีค่ะ แต่ทางที่ดีใช้กรรไกรดีกว่า หอมมากอ่ะ มันจะมีกลิ่นเสาวรสอ่ะ ใช่ มันมีรูปเสาวรส มันก็ต้องมีเสาวรสสิ นี่ พาซิโอ พาซิโอ นะคะ หอมมาก เดี๋ยวขอเติมน้ำก่อนนะ น้ำก็ประมาณเกือบเต็มแก้ว เราชง แล้วก็เติมน้ำไปเรื่อยๆอ่ะ ตามเราชอบนะ เพราะว่ากว่าจะกินหมดนี้ เราว่าเรากินได้สามแก้วอ่ะ คือแบบ ล้าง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 ไปเรื่อยๆอ่ะ หอมมากเลยอ่ะ ดูจะเป็นอย่างนี้ เริ่มร้อนแล้ว ผมพันคอ นี่ ไม่มีช้อนแล้วก็ใช้นี่นะนะ Yes จะมีผงบุกด้วย อร่อยอ่ะ กินได้ทั้งซองได้ทั้งกินแล้วนะ นี่จะเป็นอย่างนี้ อืม มันจะเหลือ ใส่ปิ้งเลย จะเหลือเราก็เทน้ำใส่ เท่ากับเราอ่ะต้องกินน้ำตามประมาณสาม สองถึงสามแก้วอะไรประมาณนี้ ก็ถ้าเสียดาย กินก่อนนอนนะคะ ฟินเลยอ่ะ อยากจะบอกอย่างเนี้ยจะรู้สึกเลยว่า จะล้างลำไส้อะเย็นมากอะไรเงี้ย คือมันจะสบายลำไส้อ่ะ ยังเหลือยังเหลือ ไอ้ที่มันเป็นเม็ดๆเนี่ยคือ มันเป็นผม ผงบุกอ่ะ ก็ทำให้ ลำไส้เราล้างเราอะไรให้ดีแล้วเวลาเรา ขับถ่ายมันก็ช่วยเป็นเหมือนกับว่า สารหล่อลื่นให้แบบไม่ ไม่เสียดสีกับลำไส้กับทวารอะไรประมาณเนี้ย อิ่มมาก อร่อยอ่ะ อร่อย ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเราได้นะ ดีท็อกไม่ดี confirm ว่าดีค่ะ แถมอร่อยด้วย กินก็ไม่ยาก อือฮึ สนใจติดต่อเรานะ เดี๋ยวเราจะเอาไลน์มาให้ สอบถามได้ สอบถามได้ โอเค เดี๋ยวเราจะติดไลน์ไว้ ข้างล่างนะ แล้วก็จะติดสรรพคุณว่ามันมีอะไรบ้าง อะไรบ้าง อะไรบ้าง โอเค บ๊ายบาย